สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อทุกคนมีศักยภาพที่จะเป็นคนรวยได้ แต่ทำไมความรวยจึงไปตกอยู่กับคนจำนวนน้อยที่เขาเรียกว่าคนรวยกลุ่มนั้น นี่เป็นคำถามที่เราจะมาหาคำตอบกัน และคำตอบที่ได้ก็คือ คนรวยมีทักษะในการหาเงินมากกว่า เขามีทั้งความมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ให้พวกเขายังคงความเป็นคนรวยอยู่เสมอ นี่จึงเป็นที่มาของความมั่งคั่งที่ทำให้พวกเขามีความแตกต่างถึงแม้บางครั้งสถานการณ์ในชีวิตอาจเปลี่ยนไป แต่หลักการของเขาจะไม่มีวันเปลี่ยน กฎข้อที่หนึ่ง คนรวยคิดถึงความอุดมสมบูรณ์ ในขณะที่คนจนคิดถึงแต่ความขาดแคลน คนรวยมีจุดยืนและมีเป้าหมายชัดเจนในการสร้างความร่ำรวย ทุกอย่างเริ่มจากความตั้งใจ ดังคำกล่าวที่ได้กล่าวไว้ว่า ใจคิดอย่างไร กายย่อมทำเช่นนั้นและจุดเด่นของคนรวยก็คือการมีความคิดที่โลดแล่น สมองต้องทำงานอยู่เสมอ เพราะความคิดก่อให้เกิดการกระทำ และการกระทำจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ และกฎของความสำเร็จก็คือต้องมีแรงขับเคลื่อนจากภายใน ส่งพลังออกมาสู่ภายนอก สะท้อนออกมาให้เห็น เมื่อเขามองเห็นคนกลุ่มนั้นไม่มีความมั่นคงทางการเงิน เพราะเขาเลือกที่จะเป็นเช่นนั้น ก็ให้ใช้มันเป็นเครื่องเตือนสติ ไม่ให้เราตกอยู่ในวังวนแบบนั้น กฎข้อที่สอง คนรวยมองเห็นโอกาส ในขณะที่คนจนมองเห็นแต่ปัญหา ยกตัวอย่างง่ายๆ ใกล้ตัวเราให้เห็นเลยว่า สมมุติว่ามีชั้นเรียนมัธยมศึกษาห้องหนึ่ง ที่อาจารย์ท่านนั้นรับหน้าที่เป็นผู้สอน แต่ผลสอบปลายปีกลับมีนักเรียนที่สอบผ่านได้ไม่ถึงครึ่งห้อง อาจารย์เองก็ได้แต่ตำหนิลูกศิษย์ว่าปัญหามันเกิดจากตัวนักเรียนต่างหาก ฉันสอนไปจนปากเปียกปากแฉะ สอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจำ ต่างจากอาจารย์อีกท่านที่มองเห็นจำนวนนักเรียนที่สอบตกเกือบทั้งชั้นนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่มันเป็นโอกาสดีต่างหากที่เขาจะต้องจัดคอร์สเรียนพิเศษขึ้นสำหรับนักเรียนกลุ่มนี้ หรือเขียนตำราออกมาจำหน่ายเพื่อช่วยแก้ไขจุดบกพร่องของพวกเขา และความแตกต่างระหว่างอาจารย์ทั้งสองท่านนี้ก็คือ คนหนึ่งมองเห็นแต่ปัญหา ส่วนอีกคนมองว่านี่เป็นโอกาส กฎข้อที่สาม คนรวยรู้จักลงทุนให้เวลามากพอให้มันเติบโต ความจริงอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหนก็ตาม บางสิ่งบางอย่างต้องการเวลา การสร้างตัวก็เช่นกัน นับตั้งแต่วันที่คุณเริ่มต้นลงทุน ไปจนถึงวันที่คุณได้รับผลตอบแทน ก็ล้วนมีเวลาของมัน ซึ่งคนรวยเข้าใจหลักการนี้ดี และเขาจะใช้เงินที่ได้มามาต่อยอดการลงทุนใหม่อีก ไม่มีวันสิ้นสุด กฎข้อที่สี่ คนรวยรู้เลือกคบค้าสมาคม ในขณะที่คนจนคบคนไม่เลือก การอยู่ในแวดวงของคนทำงาน สร้างเครือข่ายเพื่อให้มีเครือข่ายที่ดี สมาคมกับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำธุรกิจ จะช่วยจุดประกายความคิดใหม่ๆในเชิงธุรกิจ ดังคำกล่าวไว้ว่าการได้ร่วมงานกับคนฉลาดจะทำให้เราฉลาดขึ้นไปอีก เสียเวลาให้คนที่ประสบความสำเร็จดีกว่าได้เวลาจากคนล้มเหลว เพราะคุณจะได้รับข่าวสารเชิงบวกจากคนที่มีความสำเร็จ มากกว่าคำตัดพ้อต่อว่านินทากาเลจากคนล้มเหลว แม้แต่เรื่องเล่าในตำนานที่ได้กล่าวถึงท่านเศรษฐีนีผู้มีความมั่งคั่ง ที่ได้พูดติดตลกไว้ว่า ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งฉันเกิดถังแตกขึ้นมา ฉันจะไปทำงานที่ภัตตาคารหรูๆ แล้วคอยเงี่ยหูฟังว่าคนรวยเขาคุยกันเรื่องอะไร กฎข้อที่ห้า คนรวยรู้จักใช้เงินทำงาน แต่คนจนต้องทำงานเพื่อให้ได้เงิน มีคนเป็นจำนวนมากต้องทำงานหนักทั้งชีวิตเพื่อให้ได้เงินมา ชีวิตของพวกเขาจะวนเวียนอยู่กับการทำงานเพื่อให้ได้เงินมาใช้จ่าย เส้นทางของชีวิตถูกกำหนดให้เขาต้องเรียนสูงๆ ทำเกรดให้ดีที่สุด เข้าโรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่สุด เพราะมีความหวังว่าเมื่อจบออกมาแล้วจะได้งานดีเงินดีมีรายได้มากๆ แก่ตัวมาจะได้สบาย จะว่าไปแล้วการดำเนินชีวิตแบบนี้ก็ไม่ผิดเพี้ยนแต่อย่างใด ถ้าหากคุณพอใจกับความเป็นอยู่ กับชีวิตที่ต้องอุทิศให้กับงานแล้วก็งานแล้วก็งาน คุณเอาเวลาที่มีไปให้กับงานเพื่อแลกเงิน ต่างกับคนรวยที่เขาเอาเงินไปลงทุนต่อเงิน จนเขามาถึงจุดหนึ่งของชีวิตที่เขาไม่ต้องทำงานเพื่อเงิน แต่เงินทำงานให้เขาต่างหาก ดังคำกล่าวที่ว่าคนรวยชอบสะสมทรัพย์ คนจนชอบสะสมหนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ข้อคิดกับการลงทุนของท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันความรู้และสาระดีๆ ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน YouTuber City และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม